ดีจ้า มื้อนี้แม่สิมาทอดไข่ใส่ผักชะอมเนาะจ้า นี่ไข่แม่ทุบไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ทุบไว้แล้ว ไข่สามฟองนะจ้า เดี๋ยวแม่สิเอาน้ำมันพืชมาใส่เนาะ นี่เปิดแก๊สนะจ้า เปิดแก๊ส แก๊สเลยบ่ต้องเฮ็ดไฟแรงนะจ้าเฮ็ดไฟกลางๆ กลางลงมาหาอ่อนนะจ้าเนาะนี่แม่จะเอาน้ำมันใส่เนาะจ้า เทน้ำมันพืช เทน้ำมันพืชลงเนาะจ้าเนาะ เทน้ำมันพืชลง นี่แหละจ้าเทลงเปิดแก๊สแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนจักหน่อยเนาะจ้าค่อยเทไข่ลงเนาะทอดไข่แบบง่ายๆเนาะจ้า ทุบไข่ไว้แล้ว นี่ทุบไข่ไว้แล้วจ้า นี่ไข่อยู่ในถ้วยเนาะจ้าเนาะ นี่ไข่แม่ ใส่ผักชะอม แต่ว่าบ่ใส่หลายเนาะจ้า นี่ กระทะร้อนแล้วเนาะจ้าเนาะกระทะร้อนแล้ว แม่เทไข่ลงเด้อเออทอดแล้วนะคะ ทอดแล้วทำไข่ทอดไข่เจียวจ้า นี่อืมตีมาทางข้างนะจ้ะเนาะ ธรรมดาเขาเทลงมากับฟูทั้งข้าง แล้วก็ไข่ก็มาขอนที่กลางนะจ้ะเขาก็ตัก ตักมาข้างๆจังซี่นะจ้ะใส่ข้างให้มันร้อนอืมนี่มาเลยนี่ค่ะ นี่เหลืองดีป๊าดคือเป็นตาแซ่บเลยจ้าอืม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 โอ้ยหิวข้าวแล้วนะจ๊ะเนาะทอดไข่ก็หิวข้าวแล้วนะจ้า ถ้าน้ำมันแห้งเกินไปเราก็น้ำมันหยอดจักหน่อยก็ได้นะจ้าบ่เป็นหยังนี่ก้นมันสิแห้งเกินไปเราน้ำมันหยอดน้อยหนึ่งอ่าหน่อยหนึ่งเพราะมันเป็นน้ำมันติดเราก็พลิกนะจ้ะพลิกลง นี่พลิกลงแล้วจ้าอืมโอ้ยเหลืองอร่ามเลยคือเป็นตาแซ่บเลยจ้านี่นะทอดเป็นทุกคนนะจ้าไข่นี่ล่ะ แม่อยากให้เบิ่งซื่อๆนะจ้ะนี่ทอดให้เบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นตาแซ่บนี่กินเที่ยงนะจ้าทอดกินเที่ยง กับน้ำพริกกะปินะคะทอดไข่ใส่ผักชะอมกับน้ำพริกกะปินี่จ้าโอ้โหหอมกรุ่นเลย หอมดีจ้าหอมดี สุกแล้วจ้าสุกแล้วอ้าวพลิกอีกเที่ยหนึ่งนี่จ้า อืมสุกแล้วเด้อค่ะสุกแล้วเด้อนี่แหละจ้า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 มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้า มากินน้ำกันจ้าแซ่บๆหวัดดีจ้า.